สวัสดีครับแกมาครับแล้วโอเค วันนี้เราก็จะมา มา สอนสร้างโรงรถกันนะครับ ถ้างงว่าที่ไหน บ้านนะครับ เป็นบ้านที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ โอเค ผมจะพาทัวร์บ้านก่อนละกัน ตรงนี้ก็จะเป็นเออที่ทำอาหารเดี๋ยว ตรง ผมก็จอดรูเอาไว้ครับเพื่อผมจะสร้างโรงรถไง ตรงนี้ก็โต๊ะกินข้าวครับ นี่ก็เออ ที่ใส่ชุดนะครับ โอเคครับ ข้างบนก็มีอะไรบ้าง เป็นห้องนอนนะเป็นที่โล่งๆนะครับ ตรงนี้ล่ะ ก็คือโต๊ะล่องหนนั่นเอง จึ๊บอ่า จึ๊บ มันมีปัญหาตรงนี้แหละ พอมันยกขึ้น เมื่อยกลง ผมมันก็ไม่ไปตาม นะครับผมจึงต้อง แบบใช้ sticky piston นะครับ แทนนะครับ โอเค นี่ผมแนะนำให้ใช้ sticky piston แทนนะ นะมันดีที่สุดแล้วนะครับเออเออเออ เจ็บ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  ที่ได้แล้ว ที่มันมีเออกาวๆอยู่นี่ครับ ลองดูครับ จึ๊บขึ้นไป จึ๊บ โอ้ได้แล้วครับสำเร็จแล้วครับอ่าขอบคุณแนวคิดมากครับ ยังไม่มีใครคอมเมนต์มาเลยเนี่ย จะเป็นแนวคิดได้ยังไงวะ นะครับ ตรงนี้ ปิดไว้นะไม่เห็นหรอก ก็ผมเขียนให้มันเนียนๆโดยวงสองอ่านฮะ นี่คือบ้านนะครับ แค่มาสร้างโรงรถกัน อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็มี เออ นี่ผมคิดสดเลยเนี่ย stone นะครับ แก๊สแก๊สแก๊สเพนนะครับ แล้วก็ อืม เดี๋ยวคิดกัน redstone lamp นะครับ สวิตช์ sticky piston แล้วก็ red wool obsidian เดี๋ยวใช้บล็อก coal ก็ได้นะครับ แล้วก็ เออ button นะครับ โอ้ยเริ่มค่ำแล้ว แน่นอนก่อนนะครับ แค่ตื่นละ มันเสียเวลาตรงนี้แหละ ก็ต้องมานั่งกินกาแฟตรงนี้ โอเค ขี้เกียจออกทางประตูละ โอเค อย่างนี้ ก็ เล็งจากช่องแรก ครับ เล็งจากช่องแรกมาไว้สองช่องนี้ครับ ต่อมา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  ต่อมาจนกว่าจะถึงสุดของบ้านท่านนะครับเออ What the fuck อีกหา อย่าค่อยเปลี่ยน จะ โอเค อืม โอ้จำไม่ได้ตรงไหนนี่ ขุดมาจนถึงเออส่วนที่จะสุดนะครับ ครับเมื่อขุดมาถึงส่วนที่จะสุดแล้ว ก็ข้างหลังด้วยนะครับ ชึบชึบ ชึบ ชึบ อย่างแรกทำเป็นสองช่องก่อนนะ คลาสสิกก่อนนะสองช่องครับ นะ จะผมจะเอาสามช่องเลยครับ อ่ะสามช่องเลยก็ได้ครับสามช่องเลยสามช่อง นะครับ แล้วก็วางสโตนอุดไปเลย นะครับ จึ๊บ จึ๊บ อย่างนี้เลยนะ ใครที่ไม่มีบ้าน ใครที่ยังไม่ได้สร้างบ้านก็สร้างกันก่อนนะครับ สร้างบ้านไงก็ได้แหละ ขุดมาอีกสองช่องครับ ขุดมาอีกสองช่องนะครับ วางเหมือนเดิมเลยครับ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อครับ ผมไม่มีอะไรทำไง ก็เลยมาเล่น Minecraft ก่อนนะครับ นี่เจ็บเจ็บเจ็บ มาทำอีกช่องหนึ่งครับ จนครบประมาณเออ เท่าไหร่ หกคูณสิบนะครับ สร้างเป็นหกคูณสิบอย่างนี้เลยนะครับ นะ แล้วก็วางต่อขึ้นมาสูงขึ้นมาครับ สูงขึ้นมาประมาณ สี่บล็อกนะครับ อ่ามันทำสูงมาสี่บล็อกแล้ว อีกข้างก็เหมือนกันครับ นี่ ให้มันเท่ากันครับ วางเงียบทุบข้างล่างออก ให้มันได้อย่างเงียบ แล้วก็ต่อมาให้มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค มันได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคิดว่าผมลืมอุปกรณ์ไง จากนั้น ก็วางต่อมาเป็น เป็นสี่เหลี่ยมเลยอะนะครับ พอไม้จนเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ความจริงไม่ใช่บล็อกเลยก็ได้ครับแต่ผมจะเรียก บล็อกหินนะ เพราะว่ามันเหมือนกับเออโรงรถที่สุดแล้วอ่ะ นะโรงรถก็เป็นคอนกรีตสีเหมือนกับหินนะครับ นี่ โรงรถบ้านผมก็เหมือนกันนะครับ จับจับจับ เนี่ย เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ ให้มันต่อกับบ้านอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมายาวๆครับ ตรงนี้มายาวๆ ต่อไปเรื่อยครับยาวๆครับยาวๆยาวๆเลย นะครับ เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ก็อุดอุดให้หมดครับ นี่ครับ เมื่ออุดหมดแล้ว ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าวัสดุหนักหนักสักสัตอาสะอาสะ โอ้ย พูดติดติดติดขัดขัด ถ้าพูดติดขัดขัด <coughs> ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยวางเซตต้นน้ำไว้ตรงมุมวาริเวอร์แล้วก็เปิดนะครับ เมื่อเปิดแล้วครับ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็นห้องตื้นๆอย่างนี้ครับ ขุดเล็งมา เล็งมาประมาณหนึ่งสองสาม สามบล็อก แล้วก็มาอีกหนึ่งสองสามวางช่องที่สองทุบช่องที่สองออกครับ ทุบสามช่องกับช่องที่สองครับ โอ้ยติดติดขัดขัด แล้วก็ วางเออ สติ๊กกี้มิลตันครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยครับ น่าจะได้ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วทุบไปหนึ่งสอง ทุบไปเมื่อทุบสองช่องแล้ว ก็ก็ขุด ก็ขุดไปช่องหนึ่งครับ แล้วก็เออทำเหมือนเออที่เราทำเลยครับ เราก็จะวาง redstone เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้วาง redstone นะ เอา redstone มาด้วยนะครับ ลืมไม่ได้เลย นะ ถ้าจะทำวงจรทุกวงจรต้องมี redstone นะครับ เจ็บเจ็บ อืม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  ไม่ได้อย่างนี้ครับ ก็เออ เออวางบล็อกไว้ก็ได้ ไว้ครับ ตรงนี้ก็ได้ต่อมาอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็วางแล้วก็วางนี้ อย่างนี้ นะครับ ไอ้โยกปุ๊บ มันก็จะได้อันเดียว เอ๊ะทำไมวะ ไปดูก่อนนะ ไฟไปไม่ถึงเหรอ ต้องโยกก่อน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ต้องทำวงจรก็ได้ครับ จริงๆไม่ต้องทำวงจรก็ได้นะครับ เออ จะทำให้ยากทำไมเนี่ย วางบล็อก redstone ไปก็จบเรื่องดีวะ ใช่ แค่วางบล็อก redstone ไปก็จบแล้ว อืม นะ โถทำให้ลำบากทำไม แล้วก็จับจับจับ จับจับจับ จับจับ นี่มันก็จะยกหมดนะครับ แล้วก็จะเออ อุดไปเหมือนเดิม นะแล้วไม่ต้องทำวงจรแค่ทำอย่างนี้ แล้วก็วางไว้ข้างหน้าข้างหลังครับ ทำเริ่มจากการสร้างรถแล้วครับ วางไว้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังครับอย่างนี้ แล้วก็จึ๊กอย่างนี้นะครับ เออ เออ เฮ้ยอะไรเมื่อกี้นี้ ช่างมันเถอะ โอ้ฝนตกอย่างรวดเร็ว ฝนตกในชีวิตจริงนะครับ เจ็บเจ็บไม่ใช่ในเกมนะ ในเกมนี่รถฟ้าฟ้านี่โล่งโจ้งเลยไม่มีอะไรเลย ไอ้ ในชีวิตจริงนี่จะตายแล้ว เนี่ย มันก็ต่อมาอีก อยากให้ได้อย่างเงี้ย มันก็มันจะได้รถอันใหญ่ๆที่อยู่ในเออ ที่อยู่ในช่องแคบมะละกานิดเดียวนะครับ เออถ้ามันถ้ามันทำไม่ได้นะครับก็ ทำเนี้ย ก็ทุบเลยครับ ทำช่องเดียวนะครับโอ้ยชิต ทุบรัวเกิน นะ ทำไปรถ ทำไปรถโล่งๆก็ได้ครับ ถ้าอยากจะประหยัดพื้นที่นะ ให้ใช้เออ อย่างนี้เอานะ เจ็บ ทุบออกเลยครับ ทุบ ทุบอย่างนี้ออกด้วยนะ ทำให้มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ ให้มันเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ นะ ถ้ามันทำไม่ได้ก็จบเรื่องเลยครับ เจ็บเจ็บ ทำเหมือนรถของเล่นเลยครับ มันจบเรื่องแล้วอ่ะ ดูสิ วางเงี้ย เจ็บ แล้วก็วางมาอีกครับ เจ็บ ก็เจ็บ ให้ได้อย่างนี้เลยนะครับ และเมื่อได้อย่างเงี้ย เอาปุ่มมาไว้สี่ สี่มุมเลยครับ ครับ ก็เสร็จไปแล้วสำหรับโรงรถกระลงกระลงนะครับ โอเค ความจริงข้างหน้านี้ก็ไม่ต้องใส่กระจกก็ได้นะ โอเค เสร็จไปแล้วครับสำหรับโรงรถกระลงก็ลืมของอีกแล้ว ผม สีตามรถเลย นะครับ เอามาวางไว้บนกระจก จะได้มีความสมจริงและเหมือนมาก โอเค <laughs> รถมีปีกว่ะ โอเค ก็เสร็จกันไปแล้ว นะครับสำหรับเออ โรงรถกระลงกระลงนะครับ โอเค ใครไม่กด subscribe ก็กด subscribe ด้วย กดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ